ฮะ ถอดหมวก ไม่ได้ไม่ได้เซ็ตผมมา วันนี้ขออภัยใส่หมวกเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้นั่งเซ็ตผมอยู่นานมากเป็นชั่วโมงนะครับไม่จับไม่ได้ทันทีก็เลยใส่หมวกมานะฮะเมื่อกี้เพื่อนๆแซวบอกแกไปทำคีโมแก้มะเร็งมาหรือเปล่า อีกคนนึงบอกว่าเด็กดักแด้นะครับไม่รู้จะเป็นอะไรดีขอเป็นบี้เดอะสตาร์ก็แล้วกันนะ เอ๋บอกนะครับเมื่อกี้บอกทุกคนว่ารักมากมายแต่ไฉนทุกคนถึงเบี่ยงเบนไปนะครับผมเต้นเต้นอยู่กล้องก็มาอย่างนี้ครับเบนไปที่แดนเซอร์ตลอดเลยนะฮะ ผมเต้นเต้นอยู่ทีก็เบนไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ
รู้ด้วย
ถ้าคิดว่าแดนเซอร์หน้าตาดีกว่าจะแนะนำให้รู้จักเอาไหมครับ อุ้ยเอาจริงด้วย แน่นะ
จริง จริง
ไม่กลัวบี้น้อยใจ
ไม่กลัว
โอ้ไม่กลัวด้วย วันนี้ค่าจ้างสองร้อยเองนะครับจะแนะนำแดนเซอร์นะ Music เฮ้ยเฮ้ย น่ะ คนแรกเลยคือพี่ชายของผมนะครับ เป็นคนคิดท่าต่างๆนานาเลยทีเดียวขอเสียงกับพี่บอส
โอ้ย
ว้าว
เนี่ยเขามองตลอด
และนี่คือบอสแอนบี และบุคคลคนนี้ ขอเสียงกับน้องชายผม เนียเบรกกิ้ง แม่ บอกให้น้องโชว์มาปาใส่พี่งั้นขอเสียงกับบี้เดอะสตาร์ แม่พอเหอะ แกมมี่สร้างมาเท่ๆมาทำเสียงนะงั้น วันนี้นะครับ อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนยังทำท่านี้กันได้หรือเปล่า ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ข้อควรระวังนะครับ ระวังจะไปจิ้มหัวคนข้างหน้านะครับ อยากมี
Someone someone กุมมือฉันเวลาไป ไหน Someone someone สักคนให้ฉันอบอุ่นใจ
ให้
อะไรเดิมๆเปลี่ยนแปลงไป
ไม่ต้องเงียบงันอย่างนี้ จงเติมคำในช่องว่างครับ
I love you baby อยาก
ดูรอบนั้น จะดีน่าสดใส ก็ช่วยไม่ได้ไม่ได้ให้มันหยุดเหงา จะเติมสีสัน ยังไงก็อย่างนั้น ทุกวินาทีก็มองก็เห็นแค่เงา ดูเขาเดินจับมือกันผ่านไป ทีละคู่ ดูแล้วรู้สึกเดียวดายเธอก็ยิ้มเดินสวนไป ดูฉันสิไม่ดีเลยไม่มีคนมาสนใจ เงียบจนได้ยินแต่เสียงใจตัวเองรับร้องว่า
อยาก
Someone someone กุมมือฉันเวลาไปไหน Someone someone สักคนให้ฉันจับมือไว้ ให้ทุกก้าวที่เดินไม่สับสนให้ถนนที่ดูกว้างไกล แคบลงมาแคบลงมากว่านี้ อยากมี Someone someone กุมมือฉันไม่ว่าอยู่ไหน Someone someone สักคนให้ฉันอบอุ่นใจ ให้อะไรเดิมๆเปลี่ยนแปลงไปไม่ต้องเงียบงันอย่างนี้ I love you baby
อย่าพูดคำ
จะใครดูดี บางทีก็เลือกมอง แล้วเห็นว่ามีคนจ้องก็เลยเข้าใจ ไม่อยากอยู่คนเดียว เมื่อไรเดินถึงโคน คนที่จะพออยากพบคนที่เฝ้าคอย เขาเดินจับมือกันผ่านไปทีละคู่ ดูแล้วรู้สึกเดียวดายแต่จะยิ้มได้สวนไป ดูฉันสิไม่ดีเลยไม่มีคนมาสนใจ เงียบจนได้ยินก็เสียงใจตัวเองรับร้องไม่อยากให้ Someone someone กุมมือฉันเวลาไปไหน Someone someone สักคนให้ฉันจับมือไว้ ให้ทุกก้าวที่เดินไม่สับสนให้ถนนที่ดูกว้างไกล แคบลงมา แคบลงมากว่านี้ อยากมี someone someone กุมมือฉันไม่ว่าอยู่ไหน Someone someone สักคนในฉันอบอุ่นใจ ให้อะไรเดิมๆเปลี่ยนแปลงไปไม่ต้องเงียบงันอย่างนี้ I love you baby อยากพูดคำนี้จัง
Someone someone กุมมือฉันเวลาไปไหน Someone someone เวลาไปไหน Someone someone สักคนให้ฉันอบอุ่นใจ
ให้อะไรเดิมๆเปลี่ยนแปลงไปไม่ต้องเงียบงันอย่างนี้
I
I love you baby อยากพูดคำนี้จัง